สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูอภิรัตน์ ทิติมั่นหรือครูรักนะครับ ในตอนที่แล้วเราทราบกันมาแล้วว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีอะตอมของสารตั้งต้นจะมีการจัดเรียงตัวใหม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับ โดยที่จะไม่มีอะตอมใดสูญหายหรือเกิดขึ้นใหม่ ดังนั้นมวลรวมของสารก่อนเกิดปฏิกิริยาเคมีจะเท่ากับมวลรวมของสารหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับเกี่ยวกับการเกิดปฏิกิริยาเคมี ว่าการเกิดปฏิกิริยาเคมีเกี่ยวข้องกับความร้อนหรือไม่อย่างไร
นักเรียนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าตอนที่นักเรียนจุดไฟที่เตาแก๊สเพื่อต้มน้ำ หรือตอนที่จุดไฟเพื่อใช้ในการประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นการย่างหรือการหุงต้ม นักเรียนก็จะรู้สึกร้อน ทั้งนี้ก็เพราะว่าไฟมันร้อนใช่ไหมครับ แต่นักเรียนรู้เหตุผลกันหรือเปล่าครับ ว่าไฟซึ่งเป็นการเกิดปฏิกิริยาเคมีชนิดหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำไมมันถึงจะต้องร้อนด้วย แล้วปฏิกิริยาชนิดอื่นๆล่ะเมื่อเกิดขึ้นแล้วจะทำให้เรารู้สึกร้อนเหมือนกับการเกิดไฟหรือเปล่าครับ เดี๋ยววันนี้เรามาทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบกันดูนะครับ โดยครูจะแบ่งกิจกรรมนี้ออกเป็น2ตอน ในตอนแรกจะเป็นการนำสารละลายกรดแอซิติกหรือน้ำส้มสายชูนั่นเอง มาผสมกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต ส่วนในตอนที่2จะเป็นการนำสารละลายกรดแอซิติก มาผสมกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์หรือสารละลายโซดาไฟนะครับ
เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีมวลของสารก่อนและหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีค่าคงที่นะครับ แล้วอุณหภูมิล่ะ ครูสงสัยว่าอุณหภูมิของสารจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไร ครูจะตรวจสอบยังไงดีครับนักเรียน ถ้าจะตรวจสอบว่าอุณหภูมิของสารจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่อย่างไร เราก็ต้องวัดอุณหภูมิของสารทั้งก่อนและหลังการเกิดปฏิกิริยาเคมีใช่ไหมครับ นักเรียนลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในกิจกรรมที่เราจะดูจากวิดีโอกันเลยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิดีโอการทำกิจกรรมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ จากผลการทำกิจกรรมดังตารางที่นักเรียนได้เห็นนี้ เมื่อผสมสารละลายกรดแอซิติกกับโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต จะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิดังตาราง นักเรียนคิดว่าปฏิกิริยานี้มีการถ่ายโอนความร้อนหรือไม่อย่างไร เดี๋ยวครูให้เวลาคิดสักพักนะครับ ถ้าเราพิจารณาอุณหภูมิก่อนเกิดปฏิกิริยาของสารละลายกรดแอซิติกและโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต จะเห็นว่ามีอุณหภูมิเท่ากับ 24 และ 25.5 องศาเซลเซียสตามลำดับนะครับ แต่เมื่อเราเทโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตลงไปผสมเพื่อให้เกิดปฏิกิริยาเคมี จะพบว่าอุณหภูมิของสารหลังเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีค่าลดลงเป็น 21 องศาเซลเซียส แสดงว่ามีการถ่ายโอนความร้อนเกิดขึ้นโดยการถ่ายโอนความร้อนที่เกิดขึ้นนี้จะทำให้อุณหภูมิที่วัดได้ลดลงครับ เราลองมาดูกิจกรรมตอนที่ 2 กันบ้างนะครับนักเรียน เมื่อผสมสารละลายกรดแอซิติกกับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์จะมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิดังตาราง นักเรียนคิดว่าปฏิกิริยานี้มีการถ่ายโอนความร้อนหรือไม่อย่างไร สำหรับกิจกรรมตอนที่ 2 นี้ก็มีการถ่ายโอนความร้อนใช่ไหมครับนักเรียน ซึ่งเราสังเกตจากอุณหภูมิของสารละลายหลังเกิดปฏิกิริยาเคมี จะมีค่าไม่เท่ากับอุณหภูมิของสารละลายก่อนเกิดปฏิกิริยาเคมีนะครับ ในครั้งนี้อุณหภูมิของสารละลายจะมีค่าเพิ่มขึ้น จากสารตั้งต้นที่มีอุณหภูมิ 24.5 องศาเซลเซียส ไปเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีอุณหภูมิ 28 องศาเซลเซียส แสดงว่าการถ่ายโอนความร้อนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เป็นการถ่ายโอนความร้อนที่ทำให้อุณหภูมิที่วัดได้เพิ่มขึ้นนั่นเองครับ จากกิจกรรมนักเรียนก็คงสรุปได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมี มีทั้งแบบที่ทำให้อุณหภูมิลดลง และแบบที่ทำให้อุณหภูมิเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันดีกว่าครับ ว่าการถ่ายโอนความร้อนทั้งสองแบบนี้ เกิดขึ้นได้แตกต่างกันอย่างไร ในการศึกษาการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมี เราต้องกำหนดขอบเขตที่ต้องการศึกษาก่อนนะครับ ส่วนที่อยู่ภายในขอบเขตที่ต้องการศึกษา เช่น สารตั้งต้น และผลิตภัณฑ์ในปฏิกิริยา เราเรียกว่าระบบ ส่วนที่อยู่นอกระบบ เช่น ภาชนะ เทอร์โมมิเตอร์ อุปกรณ์อื่น ๆ หรือแม้กระทั่งผู้ทำการทดลอง เราเรียกว่าสิ่งแวดล้อมนะครับ
ซึ่งการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมี ก็จะเกิดขึ้นระหว่างระบบกับสิ่งแวดล้อมนี่แหละครับ ซึ่งจะเกิดได้อย่างไรบ้าง เราไปชมวิดีโอกันเลยครับ
ในการเกิดปฏิกิริยาเคมีจะมีการถ่ายโอนความร้อนเกิดขึ้นเสมอ ยกตัวอย่างเช่น ปฏิกิริยาระหว่างสารละลายกรดแอซิติกและโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต สารตั้งต้นเหล่านี้จัดเป็นระบบ ภาชนะและเทอร์โมมิเตอร์จัดเป็นสิ่งแวดล้อม เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมี จะมีการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบ หรือมีการดูดความร้อนเข้าไปในระบบ เพื่อใช้ในการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมลดลง ปฏิกิริยาประเภทนี้เรียกว่าปฏิกิริยาดูดความร้อน ในทางตรงกันข้าม ปฏิกิริยาระหว่างสารละลายกรดแอซิติก และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ เมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมี มีการถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อม หรือมีการคายความร้อนส่วนเกิน จากการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอม จึงทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ปฏิกิริยาประเภทนี้เรียกว่า ปฏิกิริยาคลายความร้อน
จากวิดีโอที่นักเรียนได้รับชมไป ก็จะเห็นได้ว่าการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นได้2แบบใช่ไหมครับ คือการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมไปยังระบบ หรือปฏิกิริยาดูดความร้อน ซึ่งถ้าเราใช้มือจับภาชนะจะรู้สึกว่าเย็นลง เนื่องจากเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากภาชนะ หรือก็คือสิ่งแวดล้อม เข้าสู่สารที่เป็นระบบ ทำให้ภาชนะเย็นลงนะครับ เช่นเดียวกันกับการใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ ก็จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากเทอร์โมมิเตอร์เข้าสู่สาร ทำให้อุณหภูมิที่อ่านได้จากเทอร์โมมิเตอร์มีค่าลดลง ซึ่งเราสามารถเขียนสมการแสดงการเกิดปฏิกิริยาดูดความร้อนได้ ดังนี้ กับอีกแบบหนึ่งคือการถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อม หรือก็คือปฏิกิริยาคายความร้อน ซึ่งถ้าเราใช้มือจับภาชนะ เราจะรู้สึกว่าร้อนขึ้น เนื่องจากเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากระบบ ซึ่งก็คือสาร เข้าสู่ภาชนะที่เป็นสิ่งแวดล้อมทำให้ภาชนะร้อนขึ้น เช่นเดียวกันกับการใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิ จะเกิดการถ่ายโอนความร้อนจากสารเข้าสู่เทอร์โมมิเตอร์ทำให้อุณหภูมิที่อ่านได้จากเทอร์โมมิเตอร์มีค่าเพิ่มขึ้น ซึ่งเราสามารถเขียนสมการแสดงการเกิดปฏิกิริยาคายความร้อนได้ ดังนี้ ซึ่งไฟหรือการเผาไหม้ที่นักเรียนพบได้บ่อยในชีวิตประจำวัน ก็เป็นหนึ่งในปฏิกิริยาคายความร้อนนะครับ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เมื่อเราเข้าใกล้กับแหล่งกำเนิดไฟ เราถึงได้รู้สึกร้อนนั่นเองครับ
ตอนนี้นักเรียนก็คงเข้าใจเรื่องการถ่ายโอนความร้อนเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองมาตอบคำถามกันสักหน่อยดีกว่า คำถามข้อแรกนะครับ ในการศึกษาการเปลี่ยนแปลงความร้อนของปฏิกิริยาเคมีระหว่างกรดแอซิติกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์ดังสมการ นักเรียนคิดว่าอะไรคือระบบครับ อะไรคือสิ่งแวดล้อม ครูให้เวลาคิดสักครู่นะครับ ระบบในที่นี้คือสารตั้งต้น ได้แก่กรดแอซิติกและโซเดียมไฮดรอกไซด์ และผลิตภัณฑ์ได้แก่โซเดียมแอซิเตตและน้ำ ส่วนภาชนะเทอร์โมมิเตอร์ผู้ทำการทดลองเป็นสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ งั้นลองตอบคำถามกันอีกสักข้อนะครับ เมื่อใช้มือสัมผัสภาชนะที่มีแอมโมเนียมคลอไรด์ผสมกับปูนขาว เราจะรู้สึกว่าเย็น นักเรียนคิดว่าปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นเป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายความร้อนครับ เพราะเหตุใด ลองคิดกันดูนะครับ
เมื่อใช้มือจับภาชนะแล้วรู้สึกเย็น แสดงว่าต้องมีการถ่ายโอนความร้อนจากภาชนะเข้าสู่สาร หรือถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบนั่นเองครับ แสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อนครับ
ความรู้เรื่องการถ่ายโอนความร้อนของปฏิกิริยาเคมีที่นักเรียนได้ศึกษาอยู่นี้ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายเลยนะครับ เช่น การเผาไหม้ของเชื้อเพลิงต่างๆ ทั้งถ่านไม้ แก๊สธรรมชาติ แอลกอฮอล์ และน้ำมันเชื้อเพลิง ซึ่งสามารถนำความร้อนที่ได้จากปฏิกิริยาไปใช้ในการทำอาหาร หรือนำความร้อนที่ได้ไปให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย เช่น เตาผิง แคมป์ไฟ ก่อนที่จะจบบทเรียนในตอนนี้ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ การแบ่งปฏิกิริยาเคมีตามการถ่ายโอนความร้อน จะแบ่งได้เป็น2แบบ ได้แก่ปฏิกิริยาดูดความร้อน ซึ่งเกิดจากการถ่ายโอนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมเข้าสู่ระบบ ทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมลดลง และปฏิกิริยาคายความร้อน ซึ่งเกิดจากการถ่ายโอนความร้อนจากระบบไปยังสิ่งแวดล้อม ทำให้อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้น ตอนนี้นักเรียนก็คงเข้าใจเกี่ยวกับปฏิกิริยาเคมีกันมากขึ้นแล้วนะครับ ว่าเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมี จะมีการจัดเรียงตัวใหม่ของอะตอมได้เป็นสารใหม่ โดยที่มวลรวมของสารจะไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากนั้นเมื่อเกิดปฏิกิริยาเคมียังมีการถ่ายโอนความร้อนเกิดขึ้นอีกด้วย ซึ่งรอบตัวเราก็มีปฏิกิริยาเคมีเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ นักเรียนรู้จักปฏิกิริยาเคมีใดบ้าง แล้วรู้หรือไม่ว่าปฏิกิริยาเคมีเหล่านั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เราจะได้เรียนรู้กันในตอนหน้านะครับ สำหรับตอนนี้คงต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ